ชนาธิปเนื้อหอมสุดๆ หลายทีมจ้องดึงแน่ ถ้าฟรอนตาเล่โอนิกิยังไม่ใช้ ด้านสุภโชคหวังลงต่อซัปโปโรเยือนเรโซ เกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของฟุตบอลเจลีกกันหน่อย แต่ช่วงแรกนะครับ ขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีอย่างเกรเน่กาโนล่าบาพัทนะครับ ที่ต้องบอกว่าอร่อยมากขึ้น มีประโยชน์มากขึ้น มีโปรตีนเพิ่ม 5 กรัม เพียงแค่ 70 แคลเท่านั้นนะครับ มี 2 รสชาติให้เลือกทานนะ รสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพและรส cookie and cream ในราคาเพียงแค่ 12 บาทซื้อกันได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขา คลิปนี้ไม่รอช้านะครับ ไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า ในช่วงแรกนะครับ ไปดูโปรแกรมถ่ายทอดสดฟุตบอลเจลีกในสุดสัปดาห์นี้กันหน่อยผ่านทาง YouTube สยามสปอร์ตนะครับ มีถ่ายให้ดูกันแบบจัดเต็มอัดแน่นกันถึง 5 คู่นะครับ ในวันเสาร์ที่ 3 มิถุนายนเนี่ยถ่าย 4 คู่ด้วยกันนะครับ เริ่มตั้งแต่เที่ยงตรงวิสเซลโกเบเจอคาวาซากิฟรอนตาเล่นะครับ บ่ายโมง FC โตเกียวเจอกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสแล้วก็ 4 โมงเย็นอาวิสปาฟูกุโอกะเจอกัมบะโอซาก้า แล้วก็ 5 โมงนะครับคาชิวะเรโซเจอกับฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับขณะที่วันอาทิตย์ที่ 4 มิถุนายนอุระวะเรดเดมอนเจอกับคาชิมะแอตเลอร์เลือกดูกันได้ตามใจชอบเลยนะครับ ไปพูดถึงเกมที่วิเซลโกเบเจอฟอนตาเล่ก่อนจะไป preview กันเนี่ยไปพูดถึงเรื่องราวที่โอ้โหตกเป็นที่พูดถึงกันยกใหญ่ในประเทศไทยในวงการฟุตบอลไทยในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานะครับเกี่ยวกับอนาคตของพี่เจชนาธิปสงกระสินกับคาวาซากิฟอนตาเล่ว่าจะยังไงต่อ หลังจากทีมจากไทยลีกอย่างการท่าเรือประกาศชัดเจนนะครับมาดามแป้งพูดเลยว่าต้องการดึงชนาธิปมาร่วมทีม แต่ฟอนตาเล่ยังไม่ปล่อยแต่มาดามแป้งก็ยืนยันว่าเขาจะไม่ลดละความพยายามยื่นข้อเสนอและจะมีการพูดคุยเพื่อดึงตัวชนาธิปมาให้ได้นะครับ โอ้โหก็เป็นข่าวที่พูดถึงกันหนักมากคือพี่เจชนาธิปกับฟอนตาเล่นะตอนนี้เนี่ยโอกาสในการลงสนามเนี่ยค่อนข้างยากจริงๆนะครับหลังโอนิกิไม่ใช้งานเลยไม่ว่าจะซ้อมดียังไงแต่โอนิกิก็ยังไม่ใช้นะครับอาจจะเป็นเพราะสไตล์ของพี่เจชนาธิปกับแท็กติกโอนิกิตอนนี้ โอนิกิไม่ใช้คือแน่นอนครับพี่เจชนาธิปเขายังคงมีความเป็นมืออาชีพสูงเขายังซ้อมเต็มที่มุ่งมั่นเต็ม 100% นะครับแต่ในเมื่อนักฟุตบอลเนี่ย จะให้มีความสุขแบบเต็ม 100% มันก็ต้องลงเล่นมีส่วนร่วมกับทีมใช่ไหมซึ่งตัวพี่เจชนาธิปเองก็ต้องการลงเล่นนะครับแต่ในเมื่อโอนิกิไม่ใช้เนี่ยก็ทำให้เขา ก็ต้องยอมแล้วว่าไม่ได้ลงเล่นมันก็เซ็งๆเหมือนกันนะในมุมมองของนักฟุตบอลทุกคนนะพอไม่ได้ลงสนามเนี่ย ทำให้มันมีข่าวเยอะมากตอนนี้นะครับ ทีมจากไทยลีกเนี่ย2ทีมที่เจตนาชัดเจนว่าต้องการดึงพี่เจชนาธิปเนี่ยนอกจากการท่าเรือมันก็มี BG ปทุมนะครับและ2ทีมเนี้ยพร้อมยื่นข้อเสนอเลยนะส่วนบุรีรัมย์เนี่ยผมมองว่าผมยังไม่เคยได้ยินยังไม่เคยเห็นข่าว ถ้าส่วนตัวผมเนี่ย BG กับการท่าเรือคือ 2 ทีมจากไทยลีกที่พร้อมดึงชนาธิปกลับมาเลย ถ้าฟรอนตาเล่ปล่อยหรือเรียกราคามาเท่าไหร่เนี่ย2ทีมเนี่ยพร้อม แต่ผมก็มองว่า ถ้าใครสังเกต การท่าเรือคือทีมเต็งมากที่สุดแล้วนะครับ ถ้าเขาไม่มั่นใจขนาดนั้นน่ะมาดามแป้งคงไม่ออกมาพูดหรอก เพราะมาดามแป้งเขาสนิทกับพี่เจชนาธิปพูดคุยสารทุกข์สุขดิบกันตลอด อัปเดตสถานการณ์ตลอด เพราะฉะนั้นการท่าเรือเนี่ยคือทีมที่เต็งที่สุด หากฟรอนตาเล่และโอนิกิยังคงไม่ใช้ ถ้าไม่ใช้ปุ๊บเนี่ยผมเชื่อว่าเดี๋ยวเขาจะมีการพูดคุยกันละแบบจริงๆจังๆกันภายในเกี่ยวกับอนาคตของพี่เจชนาธิปซึ่งทีมจากไทยลีกเนี่ยพร้อม และพอข่าวแบบนี้ออกมานะคุณผู้ชม มันไม่ใช่แค่ทีมจากไทยลีกที่สนใจในตัวของพี่เจชนาธิปแล้วนะ มันมีจากทีมจากลีกอื่นรวมถึงทีมในเจลีกด้วยกันเนี่ยที่ให้ความสนใจในตัวของพี่เจชนาธิปลีกอาเซียน แล้วก็มีในเจลีกด้วยกัน แต่สิ่งที่มันจะทำให้ยากนิดนึงคือฟรอนตาเล่เขาจะไม่ปล่อยยืมไงถ้าใครจะดึงพี่เจชนาธิปผมเชื่อว่าฟรอนตาเล่เขาน่าจะปล่อยขาดซื้อขาดไปเลยอ่ะ อันนั้นจะเป็นเรื่องยากที่ทำให้ทีมในเจลีกเพราะว่า ทีมในเจลีกบางทีเนี่ยจะซื้อขาดเลยในช่วงกลางฤดูกาลเนี่ยมันค่อนข้างยากมันต้องรอจบฤดูกาลไงก็อัปเดตกันตอนนี้ BG ท่าเรือคือทีมที่แสดงความชัดเจน ท่าเรือชัดเจนที่สุด BG ก็พร้อมร่วมวงไล่ล่า2ทีมในไทยลีกเท่านั้นที่มีสิทธิ์แต่ก็ต้องขึ้นอยู่ที่ฟอนตาเล่ครับคราวนี้ที่ฟอนตาเล่เลยผมเชื่อว่าเดี๋ยวบอร์ดบริหารโอนิกิก็ต้องมาประชุมเรื่องนี้กันแหละถ้าเกิดสถานการณ์ของฟอนตาเล่เนี่ยเจอโกเบถ้าเกิดยังโดนอีกเนี่ย โอนิกิสถานการณ์ก็ไม่ดีเหมือนกันนะมันก็มีสิทธิ์มีทั้งเปลี่ยนแปลงโอนิกิ ถ้าเปลี่ยนแปลงโอนิกิ ผมว่า ชนาธิปในฟอนตาเล่เนี่ยถ้าเปลี่ยนแปลงโค้ชเนี่ยโอกาส จะอยู่ต่อแล้วก็ได้กลับมาเล่นมีสูงแต่ถ้าโอนิกิยังอยู่ยาวๆเนี่ย พี่เจชนาธิปก็เหนื่อยประมาณนี้แล้วกันนะครับตามข่าวที่ออกมาเลยก็ตามข่าวพี่เจชนาธิปกันเรื่อยๆแล้วกันยังไงซะแฟนบอลชาวไทยก็ส่งกำลังใจให้เขาอยู่แล้วคือเขาสู้เต็มที่มากๆแล้วนะแต่โอนิกิเขาไม่ใช้งานอ่ะก็ไม่รู้ทำไมเขาเล่นได้นะผมไปดูฝึกซ้อมมาเนี่ย 5-6 วันเนี่ยคือเขาแบบไม่เป็นสองรองใครในทีมอ่ะ แต่โอนิกิไม่ใช้ก็เซ็งตรงนี้แหละครับที่ผมไปดูมาอ่ะก็เรื่องราวของพี่เจก็อัปเดตกันประมาณนี้ท่าเรือ BG คือ2ทีมที่ เต็งที่สุดแล้ว ขณะที่ทีมอื่นๆก็พร้อม แต่ก็อยู่ที่ว่าฟอนตาเล่จะตั้งเงื่อนไขยังไง เดี๋ยวอัปเดตกันเรื่อยๆแล้วกันนะครับแต่พี่เจก็ยังคงมืออาชีพสู้เต็มที่อ่ะ นะอ่ะขณะที่เกมระหว่างโกเบเจอฟอนตาเล่เนี่ยโอ้โห วิเซลโกเบเนี่ยทีมจ่าฝูงฟุตบอลเจลีกนะฟอร์มการเล่นอย่างโหดนะครับ ยูยะโอซาโกะโยชินุริมุโตะ มาเจอฟรอนตาเล่ที่ฟอร์มการเล่น3วันดี4วันไข้นัดเจอเรโซนี่ฟอร์มดีนะแต่ต้องยอมรับเรโซพลาดกันง่ายด้วย เกมนี้เนี่ยถ้ายังเน้นระบบเดิม 4-3-3 เนี่ยโอกาสของพี่เจชนาธิปก็ยังคงยากเหมือนเดิมแต่ถ้าปรับมาเป็น 4-2-3-1 มีโอกาสแต่เชื่อเถอะ 4-3-3 แน่นอนเกมนี้ไปเยือนโกเบด้วยโอนิกิเน้นรับอย่างเดียวแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นคุณก็จะได้เห็นนี่แหละ เคนโตะได้เห็นวากิซากะเจ้าสมิธอะไรพวกนี้แหละแล้วก็จะเน้นเกมรับเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นโอกาสของพี่เจชนาธิปเกมนี้ก็ค่อนข้างยากส่วนโกเบเกมนี้ประกาศชัดเจนต้องการชนะฟอนตาเล่เลยนะเขาจัดหนักผมว่าฟอนตาเล่เหนื่อยมีสิทธิ์ที่โกเบจะชนะผมว่าทรงโกเบดีอ่ะบอลข้างหน้าคมแล้วแนวรับของฟอนตาเล่อ่ะเท่าที่ดูอ่ะดูที่สนามมา พร้อมเสียประตูทุกเกมครับ ทั้งประตูคามิแล้วก็แนวรับอย่างชินทาโร่คุรุมายะ ยามามุระคือพอไม่มีกองหลังที่ไปติดทีมญี่ปุ่นU20อ่ะฟอนตาเล่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับ อ่ะก็รอดูนะผมว่าโกเบมีสิทธิ์คว้าชัยส่วนเกมอีกหนึ่งคู่ที่พูดคุยกันคาชิวะเรโซนะครับเจอกับฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับโอ้คู่นี้ก็น่าดูนะครับน้องเช็คสุประโชคสารชาติกำลังได้รับโอกาสจากมิเฮโลเปโตวิชในการถูกส่งลงสนามเกมนี้น้องเช็คก็ยังคงมีชื่อแหละแต่ก็ยังต้องนั่งสำรองรอโอกาส ในการเป็นตัวสำรองลงไปเปลี่ยนเกมเหมือนเดิม เรโซผลงานแย่มากทรงไม่ดีปีนี้นะครับ และซัปโปโรกำลังมั่นใจนะซัปโปโร 11 ผู้เล่นตัวจริงก็ประมาณเดิมยูยะอาซาโนะโอกาชิวะพร้อมคิมกนฮีกลับมา แล้วก็สุภโชค standby คือถ้าซัปโปโรเนี่ยเขาต้องการชนะสกอร์ตามหลังเนี่ยสุภโชคได้เล่นแน่นอน คือสมมุติว่าครึ่งหลังเปิดมาเนี่ยโดนนำหรือเสมอ 0-0 เนี่ยสุภโชคจะได้ลงเล่นไปสร้างสรรค์เกมรุกแต่ถ้าเกิดซัปโปโรนำเนี่ยสุภโชคก็ไม่ค่อยได้ลงเพราะว่าเขาจะเน้นเกมรับนะแต่น้องเช็คเองเนี่ยผมว่า timing การเล่นกับเพื่อนร่วมทีมดีขึ้นนะ แล้วเวลาเล่นเป็นเกมเยือนเวลาสุภโชคได้ลงเล่นเนี่ยเฮ้ยเขามันจะสร้าง Impact ได้เยอะนะถ้าใครสังเกตนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมเจอโชนันเกมเจอมารินอสหรือหลายๆเกมเพราะฉะนั้นเกมนี้ผมว่าสุภโชคจะเป็นทีเด็ดแล้วกันให้กับซัปโปโรได้รอดูผมว่าซัปโปโรบุกชนะเรโซได้เกมเนี้ย แนวรุกจัดจ้านกว่าแล้วก็แนวรับเรโซไม่ค่อยดีด้วยผมว่าทีเด็ดเลยซัปโปโรในการบุกไปเก็บ3แต้มแล้วก็ลุ้นอันดับบนๆต่อเนื่องรอติดตามครับเจลีกสัปดาห์นี้ย้ำอีกครั้งนะครับถ่ายทอดสด5คู่นะ โกเบเจอฟอนตาเล่ FC โตเกียวเจอมารินอสอวิปป้าฟูโกกะเจอกัมบะเรโซเจอซัปโปโรวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์โอ้วันอาทิตย์นี่มันคือบิ๊กแมตช์ของเจลีกอย่างแท้จริงนะคุณผู้ชมอุระวะเรดเจอกับคาชิมะแอนเลอร์เป็น2ทีมต่างขั้วเจอกันมันคือดาร์บี้แมตช์แท้จริง อุระวะเนี่ย คือเขาไม่ใช้ตั้งแต่บราซิลเลยนะ เพราะว่าคาชิมะเนี่ยใช้บราซิลใช่ไหมอุระวะไปยุโรป 2 ทีมนี้เนี่ยเขา แย่งกันเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่ของเจลีก อย่างคาชิมะเนี่ยโหเป็นแชมป์แชมป์เจลีกมาเยอะก็จริง อุระวะถึงแม้จะเป็นแชมป์เจลีกมาน้อย แต่อุระวะเป็นแชมป์เอเชียเยอะไงเขาก็มองว่าเขาก็คือทีมเบอร์หนึ่งเจลีกอ่ะคาชิมะก็มองว่าเป็นทีมเบอร์หนึ่งเจลีกใส่กันยับคู่นี้รอดูเลยนะครับอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้ใน channel ต้องซุยขอบคุณทุกการรับชมนะครับและที่สำคัญฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe รวมไปถึงนะครับขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีอย่างเกรเน่กาโนล่าบาพัทที่ต้องบอกว่าอร่อยมากขึ้นมีประโยชน์มากขึ้นมีโปรตีนเพิ่ม5กรัมเพียงแค่70แคลเท่านั้นมี2รสชาติที่เลือกทานรสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพและรส cookie and cream ในราคาเพียงแค่12บาทซื้อกันได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขาคลิปนี้ประมาณนี้รวมไปถึงของพรีเมียมคอลเลคชันใหม่อุดหนุนกันได้ผ่านทางเพจเกรเน่สแน็คไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ